อ่าโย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  โย
คุยแบบมันคุยเก่ง ลูกผม
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้พี่อยู่กับเกม Valorant นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เอ็กซ์ สาม กัน นะครับ จังหวะนี้ สิงคโปร์เดี๋ยว อืม
ดูดิดูดิ
ก็อา
มันไม่
แป๊บนึงนะท่านผู้ชมผมลืมไป ผมยังไม่เอาไม่ได้ซื้อของมาเลย ลืม ยังไม่ได้กดซื้อของเลย
ดูมันนอนมันบอกแอบถ่าย
แป๊บนึง
นอนกับแม่นอนนอนท่าเดียวกัน
แม่นี่ท่าเดียวกัน อ้าวทำไมไม่นอนกับแม่ล่ะกลางวันเหรอ
ตอนกลางคืน
อ่าโอเค จังหวะนี้ผมกลับมาแล้วครับท่านผู้ชม Let's go เลยหนึ่งนาทีแล้ว ผมจะมา โชว์ power ให้ดู
น้อยมันไม่เก่งมันคุย
อ่า โอ้ เลย ลุยเลย Let's go bro มาเปิดประเดิมด้วย skin Marshal นะฮะ
ตัวเข้ามา
สุดยอด เปิดประเดิมด้วย skin Marshal เลย
มันคุยมันคุย
อ่า ลืมเพิ่มเสียงเกม โทษที ก็ ถ้าเสียงผมเบาไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ปรับ crosshair แป๊บหนึ่ง
มันอารมณ์ดี
หลอนสนิทเหมือนในโลกเพียบเลยออกมา
เวอร์ชันจีนลูกหมูชอบ ก็ดีเห็นมันมันก็คงแบบเหมือนดู อ๋อ มันเอาไอ้นี่ศูนย์ห้าห้าเส้นรอบหัวลูกอะไปซื้อ เออว่ะ น่าจะถูกแค่สองร้อย
อืม โอเค มาได้แล้ว Let's go ประเดิมด้วย Marshal ผมจะมาเล่น Reyna นะ ถ้ากดเล่นทัน อันนี้ไปดีกว่า เท่เดี๋ยวเริ่มต้น มาเลยแมตช์ฟาวอย่างรวดเร็วแล้วดูที่จะได้ด่านใหม่หรือเปล่านะ ชอบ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  โอ้ ได้ Haven อะ กด Reyna เร็ว กด Reyna นั่นแหละ Reyna ขอเช็คกันนะ ไม่ค่อยมั่นใจ โอเค เสียงออก โอเค Let's go ไปต่อ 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 อืม เอฟ พี เอส ต่ำมาก เนื่องจากถ่ายคลิปไปด้วย นี่เข้าไปในเกมมันจะกระตุกหรือเปล่า อืม ทำไมมันเล่น Battle Pass กันไวจัง
น้องมันบอก
รีบกันเหรอวะ โอเคได้อยู่ มีแค่ Network Problem ก็แต่ก็ไม่ค่อยแหลกมากได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มันก็แหลกแหละ แต่ได้อยู่ มันก็กระตุกอะนะ ต้องขออภัยด้วย อุ๊ย กระตุก
เสื้อเหลืองทหารเราครบนะเสื้อเหลือง ครบทุกคนนะ ไม่มีปัญหานะ
สุดยอดแห่งความกระตุก
เสื้อเหลืองทหารครบทุกคนเนาะใช่ไหมเออครบนะเออเออโอเค ครับครับเสื้อไม่น่ามีปัญหาหรอกไม่ใช่อะไรติดของพลทหารคือ เสื้อเหลืองที่อยู่กับตัวทหารใช่ไหม เออครบนะที่ไปรวมกับเสื้อเหลืองตลอดอยู่แล้วถูกปะ เออเออ
เฮ้ย ว้าว เออ นั่นแหละ ว้าว
ชอบจุดเดียวกันเขาเรียกผู้กันเกี่ยว
Let's go let's go ปืนนี้ชอบอยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ กระตุกจัง เอฟ พี เอส ต่ำมาก ร้อยสามสิบกว่า
เอาพี่ได้เลย
อ่า ก็พอได้อยู่ไม่เป็นไร
พี่ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้พี่ห้า ผ่านไปเป๋าตังค์แล้วติดโปรโปรเฟซติดไว้ได้ภายใน สี่ห้าเจ็ดนี่ถึงว่า
เพื่อน
ปืนหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เลสอยู่ข้างล่าง
ข้าวเครื่องปลาอาหารทั้งหมด
โอ้ย ตกใจเพื่อน โอ้ย ดีเคว่ะ เศษอยู่ข้างใน โอเมนอ้อมหลังว่ะ เก็บมันเพื่อน สวย
Out of charges.
เอา อุ้ย กดผิด อายกดผิด ตายเลย
One enemy remaining.
กระตุกด้วยเนี่ย เอฟ พี เอส เยอะมาก โคตรแหลกเลย สวยครับพี่
Last round before the switch.
เออทำไมไม่โทรไอ้ฝนไอ้ฝนทำไม
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเลย
แฟนทอมด้วยจังหวะนี้ กระตุก เอฟ พี เอส ได้โปรด แล้วก็ถ้าใครดูครับ ก็ฝากบอกด้วยว่า โอ บี เอส Studio นี่มันปรับยังไง
ก็ไม่รู้
ไม่ให้แหลก
อยู่ที่บ้านกันพี่ออกมาตั้งแต่ห้าโมงสิบห้าอะไรเนี่ยพี่มาถึงบ้านห้าโมงครึ่ง
ไม่แล้วเกาะแตก
อืม ไปยา อืมไม่แพ็คหรอกเอาเอาเออหนึ่งรถถูกกี่ใบสองใบ อืม เอาไหมล่ะเอาสิ อืม อืม อืมหลานปูนแจก อืม อืมหลานปูนแจกแค่แจกน้อยจังแค่สี่พันเอง อืม
Last player standing. One enemy remaining.
ห้าใบ
อุ้ย <laughs> Too late bro <laughs> โคตรชอบเลยให้มันฆ่า <laughs> อุ้ย Sheriff ด้วย match point แล้วมา ยังไม่ได้ลอง Marshal เลย ตาหน้าเล่นเดอะเลทเอาก็ได้ เอ พี เอส ต่ำมาก แต่แก้ให้นะคลิปหน้า ถ้ามีโอกาสลงอีก
ต้องปั๊ม
ถ้าแก้ให้
ต้องปั๊ม
หาวิธีก่อน
สี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่
A I thought it's A.
อุ้ย Omen อยู่ Omen อยู่ B เฮ้ย Omen อยู่ C window
Feeling sight. Thirty seconds left.
อยู่นู้นอยู่นู้น
One enemy remaining.
ลืมไปกดหลุดเลือดได้ Nice
Defenders win.
เอ้ยที่หนึ่งครับ ดีนะ Omen มันไม่ยิงเรา มันมีปืนกลนั่นน่ะ Spectre เกือบแล้ว เกือบสวย มา Underrated ต่อเลยครับ Let's go Let's go bro
เตรียมตัวเอาย่ามาอยู่เลยพฤศจิกาเดี๋ยวแม่ไหนจะตาทำตาอีกไหนจะ
มีแต่ skin เท่ๆเนี่ย Act สามเนี่ย ผมว่าดีกว่า Act สองหลายเท่าเลย Act สอง Act สองไม่เท่เลย
บอกว่าจะเอายายหนีไปเที่ยวก่อน
หานานนะเนี่ย ห้อง
หาเวลาพาแม่มาตรวจ โอ พี ดี เข่าหน่อยพี่จะให้แม่เข้าคิวทำเข่าแล้วเพราะว่ากว่าจะได้คิวนู่น
อืม งั้นเดี๋ยว เล่นสไวรัชต่อดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ใครเห็นกุมภาแล้ว
เอาถ่ายมาสิบเอ็ดนาทีละ จะได้อีกประมาณ ตาสองตา มันจะได้ไม่ยาวเกิน
Found.
ด่านบายด้วย อยากเล่นด่านใหม่ไอซ์บ็อกอะยังไม่เจอเลย
ถ้าเกิดสมมติพี่ไม่ได้นั่นนะเดี๋ยวต้องรีบ
อย่าแย่งเลยนะนะ
มันต้องผ่าจริงๆอ่ะถ้าเข่ามันไม่ลงอ่ะ
วิธีเช็คว่ามีคนไทยไหมครับ พิมพ์ดอเด็กรัวๆ
ทำช้าเดี๋ยวมันจะไปประจวบเหมาะเหมือนแบบว่า พร้อมกันกับหลานน่ะ
ถ้ามีคนอ่านก็รถตอบก็น่าจะมีอยู่ อ่ะ เห็นไหม
เนี่ยรีบไปตรวจเลยได้กุมภา
บอกแล้วมีคนไทย
เข่าไง หมอเขานัดไป
ครับ
เนี่ยแล้วกุมภาทำไปก่อนเลยเข่า
ฝากซับช่องด้วย อ๋อ แล้วนี่ก็คือวิธีการโปรโมทที่ดีที่สุด
สี่เดือนแต่ว่าทำเข่าต่อ
การโปรโมทช่องตัวเองที่ดีที่สุด
พี่ไม่ห่วง โอเค
ผมทำคลิปอยู่ครับ ถ่ายอยู่ด้วย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปคุยกับหมอแผนเดี๋ยวพี่โทรไปบอกว่านี่มันกี่ ทีสี่ห้าเดือนแล้วพอทีนี้หลานมันสองเดือน
ฝากไปซับด้วยนะ
อืมก็มันก็ไปประมาณปีหน้าหลานเท่าไหร่แล้วหกเจ็ดเดือนแล้ว
อูเนี่ยแหละ
เริ่มโตแล้ว ใช่หกเจ็ดเดือนตอนแรกมันไปใส่ตรงนี้หมอ
เดี๋ยวดูที่เขาไปติดตามเราหรือเปล่า
อ่ะ นั่นแหละพอหลาน
คนใดหลายคนเนี่ย
ได้ สิบเดือนก็รีบพาไปเป่า มันจะได้หายก่อน
อืม
อืมโอเคโอเคอืมอืม เออ อืม อืมอืม อืม
<laughs> โอ้ทีมศัตรูกดยังเนี่ย อุ้ย เล่นโอ้กดมันกดตอนศูนย์วิพอดีเลย มันกดตอนศูนย์วิพอดีเลย ต้องโปรโมทครับจังหวะนี้ รีบโปรโมททันที A เข้า B ก็เข้า ลุยครับเศษลุยลุย
กินอะไรอ่ะ เออ แม่
Spike planted.
เพื่อนบู เรียน
อุ้ยแตก หนีไม่รอด
One enemy remaining.
He's heaven. He's behind you.
I need a gun, I need a gun.
Oh my god. No. Knife him. Oh bro. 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 Nice try.
Sorry, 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 man. I didn't have bullets.
Nice try. Nice try. อุ้ย นี่ไงได้ลองแล้ว skin โคตรเท่เลยอะ
I have zero, so I had to take a gun.
ยังหล่อเลย skin อย่างเท่เลย
Need help.
เท่อะ เฮ้ยเลดอันติเมต
B, B. All B, all B, all B. Multi B.
โอเค โอเค
ไฟล์
coming
มาบอกวิดีโอโมส่งไฟล์ให้ตำรวจแล้ว
Just have ultimate เอาว่ะ มี ultimate กันหมดทุกคนเลยอะอ๋อ อยู่ข้างบน
Last player standing. Thirty seconds left.
โอ้ ไม่ไหวอะ มัน ยิงยังไงวะโคตรรัวเลย Sorry bro
Last round in the
โอ้โห ผมโคตรเกลียดเลย โอเปอเรเตอร์เล่นไม่เป็น เล่นเป็นแหละแต่ไม่เก่ง ขอชนะสักตาก็ยังดี ขอเธอ
อ๋อ
กะระยะ
Multiple A.
และ timing
B, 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 multi B.
โอ้ย มัน hack map Cypher เปิด ulti Reyna ก็เปิดไป ulti มันเยอะจัง ตกใจ
Wallbang, wallbang, wallbang. Wallbang, wallbang to headshot. Wallbang, headshot. Phoenix, wallbang.
โหจบกับพี่ปาไปแล้วนี่ไงบอกพอโทรแล้วเองไม่รับเลยขึ้นได้เอ๊ะหรือเองกลับบ้านวะอืม
Never mind.
อ๋อ มันอยู่เอ
นี่คือสลบอยู่ที่ทำงาน
ฉลาด
Last player standing.
อุ้ย บอกแล้วท่านผู้ชมผมเล่นไม่เป็น
แล้วจะกลับบ้านนอกอะเหรอ
ผมเล่นโอเปอเรเตอร์ไม่เก่ง
Switching sides.
โอ้ฝนตกโอ้โห
match point แล้ว ไม่เป็นไรต่อสักตาก็ได้
อยู่ต้องชุมนุมกันแบบตกใจไม่รู้จะอยู่ว่าวุ่นวายมากเลย
ไม่ได้พง ไม่ได้แพ้น ไม่ได้ defuse เลยแพ้อย่างเดียวเลย
ไปแล้วโดนตามซวยเลยอืมไม่ตั้งใจไว้แล้วลำบากอะอืมก็ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกันสักวัน
เข้าไปไงวะเพื่อน
อืมแล้วหง
พารานอย
เปียกหงที่หงเปียกเลยที่
นั่นแหละเพื่อนแพ้เลย
อ๋อถึงว่า เออคุยกับลูกเถอะคุยกับลูก ไม่เป็นไรหรอกหายแล้ว อยากไหมอะพอปล่อยมันหายแล้ว ไม่ป้าน้อยจะบอกว่าเห็นหน้าป้าน้อยตอนเช้าแล้วหวัดดีแกแล้วแกก็ทำแบบ เหมือนไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็เดินไป
ว้ายแตก ว้ายผมโคตรแจกเลย
เดียวมัน
มันแหลกอะ
เหรอวะ
Nice โอเค comeback ได้อยู่
ข้อเข่า
ก็ถ้าผมพูดน้อยหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ใช้สมาธิเล่น
เออ
ไป lurk เราต้องไป lurk
อืม อืม อืมอืม
Oh, sorry.
ถามป้าน้อยหน่อย อืม
จะล้านมาซะ
ใช่ เออไม่มี
โอ้ไม่น่าเลย ไม่น่ามาสู้เลย เออ สวยเพื่อน comeback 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 is real comeback is real อ๋อเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์น่าจะไลฟ์สดได้เลยนะวันนี้ ก็ลองดูก่อน
อืมอืม
บีตัวหนึ่ง ข้างหลังตัวหนึ่ง Reyna behind us.
เขาก็จะเสียงอ่อนลง
one twenty-nine. The Rage one twenty-nine. Rage is one twenty-nine to your left.
Last player standing. One enemy remaining.
Nice.
One enemy remaining.
Thirty seconds left.
อู้ ขอ ace หน่อยก็ไม่ได้ จะ ace แล้วตัวเดียวเอง sorry dude nearly ace แค่ตัวเดียวเองจะ ace แล้วอะโอ้โห อะไรวะ
ก็คือ ก็คือเขา
จะ ace อยู่แล้ว
ไม่ชอบมันด้วยแหละใช่ไหม
<laughs> โอ้เศร้าเลย
ไม่ชอบมันด้วยแหละ
อ่าจะ ace แล้วอะ
อืมก็มันก็ทำตัวให้หน้าไม่ชอบหรอกแต่บางทีป้าน้อยก็เป็นแค่เขา
มันจะ ace แล้ว
เข้าใจป่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ พูดตรงๆเลย
ประเด็น
มันจะ ace แล้วเนี่ย ตายเฉยเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย